สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องชาวยูทูบราคา เอฟ ซี ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวรถไถซิ่งครับ ครับสวัสดีไปยังแฟนเพจบ่าวรถไถกันล้านนะ อ่ะคลิปนี้อยู่กับเจ้า เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ suh แหมเอาสำหรับใครที่ ทำนาเยอะๆฮะ ทำไร่หน่อยทำนาเยอะหลายๆไร่ดี อยากจะมีรถไถไว้ครอบครองนะ เอาแนะนำเลยครับ นี่ น่าจะ เป็นตัวที่เหมาะที่สุดแล้วนะ ไม่ขอใช้คำว่าดีที่สุดครับขอใช้คำว่าเหมาะที่สุดนะ สำหรับ งานนา ที่ เจ้าของนามีเนื้อที่เยอะหน่อยนะครับ บางคนก็ว่าถ้างานนานี่ต้องเจ้า แอล ห้าสิบ แล้วว่าสันนะครับ เอา ถ้า อยากได้งานนาผสมงานไร่ก็ต้องเป็นเจ้าตัวนี้นะฮะ เอา งานนานี่ก็ไม่น้อยเจ้า เอ็ม โอ แอล ห้าสิบ นะ เพราะว่าเจ้า เอ็ม หกสิบสอง นี่ก็น้ำหนักตัวก็ค่อนข้างที่จะเบาเสลือเกินนะ บ่ถึงสองตันนะพี่น้องนะครับตัวรถเปล่ามากกว่าโดนี่ไม่ถึงสองตันนะครับ ก็เอาสำหรับใครที่คิดว่าเงินหลายเติบนะ หรือว่าพอมีกำลังอยากจะออกรถไถไว้ใช้งานนะครับ ว่ารับจ้างเล็กๆน้อยๆก็แนะนำเป็นตัวนี้ครับ เหมาะมากนะ ไม่ว่าจะเป็นงาน ไถปั่นก็ สะดวกรวดเร็วไปไวฮะแล้วก็ระบบเกียร์นี่ ถูกสูตรนะครับ เกียร์คลัตช์น้ำมันนะนิ่มนวลนะครับ เหมือนเหยียบ คลัตช์รถเก๋งคลัตช์รถปิกอัพครับ เข้าเกียร์ เปลี่ยนทิศทางเลยไม่ต้องเหยียบคลัตช์กันเลยทีเดียวนะครับสามารถนิ้วลัดได้เลยนะ แล้วก็ งานดัน มากับใบมีดสองเมตร ก็ ถือว่า สองเมตรสองเซนนี่ก็ถือว่าใบมีด ใหญ่นะ ยาวครับแต่ว่าความสูงนี่ก็ ไม่น่าจะต่างกับเจ้า แอล ห้าสิบ สักเท่าไหร่นะ แต่ว่าความ กว้างนี่ก็ สองเมตรแล้วครับระดับสองเมตรก็ถือว่าใช้งานนี่เหมาะฮะ ล้นล้อไปนิดหน่อย สีหลายเติบพุละนะครับก็สามารถ เก็บงานได้สวยงาม ไม่ว่าจะเป็นทำถนนทำนาทำอะไรก็แจ๋วครับแจ่มแมว เอา ก็ รถคันใหญ่คุมพละกำลังนี่ก็มหาศาลมหึมา ไถนาก็ไวนะครับ ผานยาว ไถไว ปั่นก็โรตารี่สองเมตรยี่ก็ เร็วจัดพอสมควรนะ งานไร่ก็สามารถทำได้ครับ งานป่างานบุกเบิกก็เอาพอไหวนะ ก็อุปกรณ์ก็เป็นผานบุกเบิกที่ก็จัดใบยี่สิบสี่ครับ โครงผานอะไรต่างๆนานานี่ก็ใหญ่เลยพี่น้องนะครับก็สามารถ จับได้แล้วก็อยากใส่ตุ้มทวง บักกิ้งล้อหลังนะครับก็สามารถใส่ได้นะครับ ข้างละสองก้อนก็ สองร้อยกิโลครับประมาณโดยประมาณสองร้อยกิโลครับ อยากได้ตุ้มถ่วงหน้าก็หามาใส่เอา <laughs> นะ อ้าว ก็โอ้ยจับอยู่นะครับ เพราะว่าระบบทุกอย่างมันเป็น ไฮดรอลิก shuttle ระบบเกียร์นี่ก็ ถือว่า ทำมาดีนะครับ เกียร์ก็เหมือน รุ่นพี่ตระกูล M ซีรีส์นะ พวกแปดห้าเก้าห้านะฮะ แล้วก็เจ็ดห้าแปดแปดเก้าแปด ถือว่า ทำมาตอบโจทย์นะครับ เอาบางคนก็จะเทียบกับเจ้า เอ็ม ยู ห้าเจ็ด บางคนก็เทียบกับ เอ็ม ยู สี่เก้า ครับ เอ็ม ยู สี่เก้า ก็เทียบกับเจ้าตัวนี้ก็ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่เลยพี่น้องเด้อนะครับ เพราะว่า รถมันเขาเรียกว่าอะไรครับ มันคนละ segment แต่ว่าอุปกรณ์ก็ใช้ตัวเดียวกันนะสำหรับผานแล้วก็โรตารี่นะ แต่ว่าใบมีดด้านหน้าของเจ้า เอ็ม ยู สี่เก้า ก็จะแค่เมตรเก้าสิบครับ แล้วก็ขุมพละกำลังก็น่าจะสู้หมอนี้ไม่ได้หรอกครับ เอาตามที่สอบถามมานะฮะเจ้า เอ็ม ยู นะฮะห้าเจ็ดก็ เขาคนที่เขาเคยใช้นะอันนี้พูดตามเขานะครับ บ่ได้เว้าเองเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เขาว่านะฮะ ขุมพละกำลังมันสู้เจ้าตัวนี้ไม่ได้นะครับเดิมๆเนาะ ตัวนี้ก็แรงม้ามันก็มาดีกว่าว่าท่านนะครับ เอาก็ยังด้วยเจ้าตัวนั้นก็อาจจะหนักเกินไปหลายเติบนะ น้ำหนักตัวรถเปล่าไม่รวมเหล็กถ่วงไม่รวมโอ้รวมเหล็กถ่วงหรือไม่รวมเอาบ่ได้จื้อครับ ก็สองตันปืนเลยครับสองตันสามสองตันสี่เลยครับบ่รวมอุปกรณ์ ก็ค่อนข้างหนักครับตัวนี้ค่อนข้างสูง แต่ว่าบักกิ้งล้อนี่ผมว่ามันส่ำกันเด้ กับเจ้าตัวนี้นะฮะแต่ว่ามันก็จะเป็นสวดๆต้นๆออกจากหน่อยครับ สำหรับเจ้า เอ็ม ยู คันเอาไม่พูดถึงนะมาพูดถึงคันนี้ครับ ใครอยากซื้อซื้อเลยครับผม บางคนก็จะว่าโอ้ยซื้อมาอย่างเนาะเป็นหนี้เป็นสิน ถามผู้เอาเข้าออกมาก่อนนี่เป็นอย่างเงี้ยนี่ว่ากันนะครับหมวดออกมาก่อนว่าเต้นบดีบดีบ่เห็นไผขายนี้ยักเถื่อครับหมวดเล่นรถนี่ผมเลยยอมพัน อืมอยากเห็นนรกก็ซื้อมาโลดว่าซั่น มาก็บ่พอสิได้ดอก แห้งออกหลายบัดพี่น้องเต็มบ้านเต็มเมือง บ้านนี้ก็สิจังไดล่ะครับ ถ้าเน้นว่ามารับจ้างเลยนั่นก็ต้องหน้างานต้องพร้อมครับ แต่ว่าถ้าว่ามาเฮ็ดของเจ้าของนำแน่ว่างก็ไปรับจ้างนี่โอ้ยพอเฮ็ดครับ บ่ได้ทุกข์หลายเฮ็ดแนวนั้นครับ บ่ได้คิดนะ ดูรูปทรงแล้วก็เอา ก็จะเป็นพวก แปดแปดอุ๊บแปดห้าเก้าห้า ตัวย่อแหละครับ ดูพวกกระจังหน้ากระจังเนื้อก็ไม่ต่างกันหรอกครับ มันโก้คือกันนะ เขาเรียกว่า ฉบับย่อ แต่ว่าไถหน้าเนี่ยโอ้ยแมนมากเลยครับไถมวนเนาะ ประเภทว่าสุดหัวงานเขาเกียร์ขึ้นจากถอยนี่ยู่โลดครับยู่ลัดแล้วยกหาง มันก็สุดยอดล้นแล้วพี่น้องเอ้ย เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม